สวัสดีครับ วันนี้ก็เราจะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับ นี่ครับ เราจะใส่แฮมนะครับคาโบนาร่าแฮมครับ ใส่กระเทียมครับ นี่ครับ เครื่องก็มีแค่2อย่างนี้นะครับ ใส่กระเทียมแล้วก็แฮมนะครับ ครับ เดี๋ยวอยากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อคลิปหน้านะครับทำอะไรให้กินให้ดูครับ นี่ครับ เราเปิดไฟเบาๆนะครับ ไฟเบาๆ แล้วก็คั่วให้มันแฮมสุก แล้วก็คั่วกระเทียมให้สุกก่อนนะครับ พอแฮมกับกระเทียมสุกแล้วนะครับ เราก็ จะใส่เส้นสปาเกตตี้นะครับลงไป ถ้าแฮมสุกแล้วนะครับ นี่ครับ เส้นครับ คล้ายๆกับเส้นโซบะนะครับ ใส่ลงไปครับ เราก็จะคนเบาๆนะครับ เพื่อไม่ให้เส้นมันขาดนะครับกลัวมันบอ พอคนเสร็จเราจะใส่น้ำซุปครับ ประมาณสัก2ช้อนนะครับนี่ครับ ช้อนนี้ครับ ช้อนเล็กครับ2ช้อน ครับ2ช้อน เสร็จแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆครับ คนเรื่อยๆ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำคาโบนาร่านะครับ นี่ครับ ใส่คาโบนาร่า ใส่แค่ประมาณนี้นะครับ ซอสคาโบนาร่าครับ ไม่ต้องใส่เยอะครับ นี่ครับ เราก็จะคนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปสักพัก พอคนสักพักเสร็จแล้วนะครับ ถ้าซอสมันสุกแล้วเราจะใส่ชีสนะครับ เราจะใส่ชีส1แผ่นนะครับ แค่แผ่นเดียวนะครับ ชีสนี่นะครับ แผ่นเดียว ครับ เราก็จะคนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าชีสมันจะละลายให้หมดนะครับ นี่ครับ เราก็คนไปเรื่อยๆ ไฟไม่ต้องเปิดแรงนะครับ เปิดเบาๆก็พอ นี่ครับ คนไปเรื่อยๆครับ ถ้าชีสมันละลายแล้วนี่ครับ มันจะได้แล้วครับ ถ้าชีสละลายนี่ได้แล้วครับ นี่ครับ เราก็จะเอาออกให้ดูนะครับ เราจะมาใส่จานครับ นะครับ เราจะมาดูกันว่าสปาเกตตี้คาโบนาร่าแฮมหน้าตามันจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ ครับ อันนี้คือผมทำเองนะครับ นี่ครับ ผมทำเอง นี่ครับ ดูครับหน้าตาครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูแล้วครับ น่ากินไหมครับ นี่ครับ ก็เราจะมาใส่ ผงคาโบนาร่านะครับ นี่ครับผงคาโบนาร่ามันจะเป็นคล้ายๆกับนมนะครับ คาโบนาร่าเราจะโรยผงคาโบนาร่า เสร็จแล้วเราก็จะใส่คล้ายๆกับพริกไทยนะครับ เนี่ยเราใส่พริกไทยนิดนึง กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อคลิปหน้าผมจะมาทำอาหารให้กินนะครับ นี่ครับ ทำอาหารให้ดู ผมจะมาสอนนะครับ สวัสดีครับ